สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาในคลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FaYYaHLEE วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่เราจะไปเหยียบญี่ปุ่นกัน
มีใครทำให้ไหมฉันมีนะ
ก็เป็นประเทศที่แบบ เราใฝ่ฝันมานานมากว่าจะได้ไป และในวันนี้ก็จะได้ไปแล้ว เรามาเก็บความทรงจำไปด้วยกัน และก็มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะยากจะง่าย จะเป็นอะไรยังไง ไปค่ะ ไปดูกัน enjoy ทุกคน
MRT เพชรบุรีทุกคนเราถึง MRT เพชรบุรีแล้ว แล้วเราก็จะไปมสว ทุกคนคืออากาศคือโซลหนาวมากแป๊บนึงขอ นี่ทุกคน น่ารักมากดีงาม และ
Smoking train. The restrooms are located in cars number 1, 3, 4, 7, and 8.
ตื่นเต้นมาก First time in Osaka in Japan ด้วย เดี๋ยวเราจะไปโอซาก้าแล้วก็เดินไปโรงแรม
Hello.
คือดีมากแบบผ่านตมง่ายเพราะว่าพึ่งใบบุญบารมีของท่านอาจารย์โยเนะทุกคน
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ถูก
ยืนยืดก่อนอย่างเดียวจบ
รถไฟที่เราเลือกมาครั้งนี้ก็จะเป็นรถไฟฮารุกะนะทุกคน คือเราจองมาเองผ่านทาง trip.com ราคาที่เราลงโอซาก้าประมาณ 300 บาท แต่จริงๆแบบมันลงได้แบบเกียวโตยันนาราเลยอะทุกคน เรารู้สึกว่ามันก็แบบสะดวกดี แล้วแบบนั่งจากสนามบิน มาลงตัวเมืองเนี่ย 45 นาทีเอง
แล้วทุกคนไปโรงแรมดีกว่า เราจะต้องแบกสองกระเป๋าไปดังนั้นเราจะไม่สามารถมีมือถือถ่ายได้ ดังนั้นเจอกันที่โรงแรมเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะแอบถ่ายสักที่หนึ่งเรามาออกนอกโลกแล้วทุกคน และนี่คืออโศก เดี๋ยวตรงนั้นจะเป็นมสวนะทุกคน ตึกจะเป็นตึกมสว ตึก 400 ล้าน รอเล่น อุ้ยชีมีถุงมือ แต่ฉันทำไมฉันยัง ฉันก็น่าจะใกล้แล้วล่ะ ทุกคนคือน่าจะใกล้แล้ว โอเคไปกันต่อทุกคน ถ่ายแค่นี้พอ นี่ทุกคนคือเดินจาก ที่นั่นมา โรงแรมคือไกลมาก โอ้เดินเลยปะ ตอนนี้คือ อะไร สิ่งนี้คืออะไรอ่ะ ตอนนี้คืออยากกด Grab อยากกด Grab ไปหาแท็กซี่ แล้วบอกแท็กซี่ว่า ขอคนที่พร้อมแบบกูอะ
ตอนเนี้ยอยากนั่งแท็กซี่อ่ะอยากนั่งแท็กซี่แล้วตอนเนี้ยอยากจะกด Grab หาแท็กซี่แล้วถามแท็กซี่ว่าขอคนที่เหนื่อยไปด้วยกันแล้วขับรถลงเจ้าพระยาอะขอคนที่แบบพร้อมที่จะไปกับกูอะ
คือตอนเนี้ยอยากกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยามาก คือขอ Grab สักคันที่รับ แล้วก็เอาคนนะที่พร้อมให้กับฉัน เอาฉันลงด้วย คือตอนนี้ไม่ไหวแล้ว หนาวก็หนาว ตอนแรกที่บอกไม่หนาวอ่ะ ตอนนี้หนาวละ แล้วเสียงคือแหบแล้วเนี่ย คือข้าวยังไม่กินเลย เหนื่อย มาก ตอนนี้เพื่อนเราคือเดินนำไปไกลละ อากาศดีมากทุกคน แต่ว่าถ้าใครจะมาแบบอยู่โรงแรมที่ไกลแบบเนี้ย เอากระเป๋ามาใบเดียวเถอะนะ เอากระเป๋ามาใบเดียวเชื่อฉัน ตอนนี้ฉันน่ะต้องเอาตัวเองให้รอดให้ได้ เราจะไปกันถึงไหนก็ไม่รู้ เหนื่อยมาก มาก มากมากคือ vlog เนี้ยคือมาบ่น ก็เป็นประสบการณ์นะทุกคน คือ watch me is teaser อะ watch me is terror อะ get by you know watch me is teaser ดูฉันเป็นตัวอย่างนะ คือมันลำบากมากจริงๆ อยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้ว มีโบ๊ทมีอะไร แต่ว่าอยู่นี่ก็ดี แต่ถ้ามีแฟนอ่ะ ก็จะดีกว่านี้ แต่ว่าไม่มีแฟนไง เก็ตปะ ไม่มีแฟน เราก็ต้องดูแลตัวเอง เฮ้ย นี่ไงใกล้ถึงแล้ว คือสวยมากทุกคน มันสวยมาก โอ้ย ก็เหนื่อย คือเหนื่อยมากเลยตอนเนี้ย เหนื่อยเหนื่อย นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปแล้ว ตอนนี้คืออยู่ในคือไปไกลมาก คืออายอ่ะ คือตอนนี้คนที่เดินผ่านเราอ่ะ คือมองก็ห่างตา คือมองสิ่งนี้กันหมด คือมันไม่ไหวแล้วจริงๆ นี่จะเป็นอะไรใหม่ๆ นี่ทุกคนสวยมาก ทุกคนสวยมาก เราต้องมาถ่ายรูปตรงนี้สักครั้ง ตอนเช้า เดี๋ยวคอยทุกคนต้องคอยดูตอนเช้านะ ว่ามันจะสวยแค่ไหน คอยดูเลย จะถึงแล้วนั่นคือซอยโรงแรมเราเอง จะถึงแล้วทุกคน Finally ถึงสักที นี่คือโรงแรมของเราเองทุกคน กว่าจะถึงอ่ะเหนื่อยเพราะฉันอยากไปอยู่ที่ที่มีพ่อแม่ฉันอยู่หน่อย ฉันต้องการให้พ่อแม่ฉันอะแบบเนี้ยโยนี่เข้าใจฉันไหม ที่ฉันมาช้าขนาดเนี้ยแกโกรธฉันหรือเปล่าคำฉันคือรู้ไหมว่าคนญี่ปุ่นอะมองฉันโอ้คนญี่ปุ่นอะโอ้ยไม่ได้ acting นะทุกคนของแท้ของแท้แท้ว่า โอเคทุกคนไปเช็คอินก่อนนะ ถึงแล้ว 4 ทุ่ม 45ถึงห้องแล้ว เหนื่อยมาก นี่คือห้องเราไซส์มินิมอลมาก เดี๋ยวเราจะไปกินน้ำแรกของเรา first drink เย้ทุกคนมากินน้ำกันเถอะ น้ำแรกของวันนี้ ออกจากบ้านยังไม่ได้กินน้ำคิดเอา หมดแล้ว อ๋อยังเหลืออยู่ โอ้ย หมดแล้วทุกคนน้ำแรกของเรา เฮ้ย
เปียกมาเชียว
นี่ทุกคนวิวว่าจะเป็นประมาณนี้ นะ โรงแรมชื่อ
Hotel Keihan Yodoyabashi.
ทุกคนคือจะบอกว่ามันหนาวมาก แต่ก็ชิล เพราะว่าถ้าหนาวจริงควันต้องออกปาก เราเล่นนะไม่ใช่ อันไม่เกี่ยวนะ ตอนนี้ก็ลงไปฮะเซเว่นใกล้จัง ใกล้มาก โอเค มันอาจจะไกลจากรถไฟฟ้าแต่ว่า ใกล้สิ่งนี้ถือว่าเลิศเลยแหละ เพราะเราหิวตลอดก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นทุกคนสิ่งที่เราแบบดูจากคลิปมาตั้งนานหลายนาน ตอนนี้มันมาอยู่กับหน้าเราละ เราจะกินให้สนั่นเลยล่ะ นะ อุ้ยไข่ต้ม อุ้ยอะไรอ่ะ ว้าว so cute อุ้ยน่ากินมาก โอเคเดี๋ยวเราเลือกก่อนว่าจะกินอะไร โอ้ น่ากินมาก100 เยนปะ น่าจะใช่ อุ้ยอันนี้ก็น่ากินอ่ะ Oh my god โอเค ฉันหาข้าวก่อนตอนเนี้ย สิ่งเป็นหลักๆอ่ะคือข้าว นะ เอาข้าวก่อน กินอะไรดีนะ อยากกินอะไรที่เป็นแฮมชีสอะ โซนไอติม อันนี้คือโดดเด่นโดดใจตามาก เดี๋ยวจะต้องลองตอนนี้คือหนาวมาก อันนี้คือสิ่งที่เราหยิบมาได้แล้ว นะ อันนี้คือมื้อแรกของเรา いただきますทุกคนどうぞはいยายะ
ทุบด้วย
ให้ยะอุ๊บ
โอ้ย
เหมือนแบบ ถ้าอยู่ที่ไทยแล้วแบบอยู่ในที่ร้านอาหารนะคงจะ200 บาท แต่อันนี้ประมาณ100 บาท500 เยน100นิดๆทุกคนคือจะบอกว่าถ้าใครที่ พูดอังกฤษไม่เป็น แล้วก็พูดภาษาญี่ปุ่นก็ไม่เป็น บอกเลยว่าตาย <laughs> ช็อตนี้ตาย คือการเอาตัวรอดที่นี่นะ ของฉันอะแค่อยู่กรุงเทพก็คือเป็น introvert มากแหละ อยู่ที่นี่คือฉันเงียบนิ่งเลยจ้ะ ฉันไม่คุยกับเขาเลยอะแบบคือฉันต้องการให้เขา wave ใช่ป่ะแต่ฉันน่ะไม่พูดเลยเพราะฉันน่ะไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่แต่ว่าเราก็ควรจะถามกันไงว่าแบบจะเวฟไหมจะเอาอะไรไหมเอาถุงไหม โดน anti เปล่าช่วงนี้คนญี่ปุ่นเขา
เออ
anti เลย
เขา anti ฉันน่ะคือนั่นแหละแล้วทีนี้ฉันก็ไปคิดตังค์แล้วก็ฉันไม่รู้ว่ามันยื่นกับมือไม่ได้มันมีเครื่องรับ
เออเออลืมบอกเออ
เออ ฉันไม่รู้แล้วฉันก็ยื่นแล้วเขาก็นี่โอเคฉันก็โอเคเข้าใจแล้วฉันก็ไม่แล้วฉันก็แบบยืนนิ่งแบบนึงอ๋อมีให้กดโอเค
มีเครื่อง
<laughs> คือ เออมากนึกว่าแบบจอกดไม่ได้เพราะถ้าเซเว่นที่ไทยอ่ะก็คือเขาก็ service เราไง
อืม
แล้วเราก็คุยรู้เรื่องแต่ว่าที่เนี้ย
เขาแค่ติ๊กให้เราแล้วเรา service ตัวเองเลย
<laughs> อืม ทุกคนนี่จะบอกให้ ใครที่ชอบผู้ชายนะมา หล่อมากคือแบบตั้งแต่แบบฉันลงสนามบินอะ คนที่แบบอยู่หน้า Visit Japan อะคือหล่อมากบวกบวกบวกอะเลิศ แล้วแบบพอลงมาอีกตมก็หล่อ แท็กซี่ก็หล่อคนดูดบุหรี่ข้างทางก็หล่อบอกเลยโอซาก้าที่หนึ่งตอนนี้ จัดอันดับ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน แต่ก็ถ้าจะกินอะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวมาชิมให้ดูแต่อันเนี้ยคืออร่อยจริงมันเป็นข้าว
เรื่องอะไรอะ
ตาม
เป็นข้าวอะไรวะลืมแล้วลืมละ
ไข่เจียว ไข่เจียวไก่ทอดในโรงเรียนอ่ะทุกคนฟังนะอันนี้อร่อยมากสักครั้งในชีวิตถ้ามีโอกาสลองไปกินคืออร่อยมากคือทุกคนคือมันจะเป็นเยลลี่อะแล้วด้านนอกมันจะกรอบๆแล้วแบบเป็นรสซากุระ หรือลิ้นจี่ซากุระแน่เลยน่าจะซากุระนะ เนี่ยแล้วแบบกรอบมาก นี่ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ มันเป็น texture ที่แบบประเทศไทยยังไม่มีทุกคน อร่อยมากจริงๆโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะอาบน้ำมาแล้วนะคือเมื่อกี้คือเราใช้ cleansing เว้ยคือเป็นของโรงแรมแต่คือเราไม่รู้ว่ามันคือยังไงคือแบบมันเป็นเจลใช่ปะแล้วเราก็เลยทาที่หน้าแล้วแบบมันก็ร้อนหน้ามากเลยตอนนี้แล้วแบบงงตอนนี้คืองงมาก โอเคเดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วนะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นในทริปญี่ปุ่นที่ เหนื่อย ตอนนี้คือสัมผัสได้ถึงความร้อนมากคือกระจกก็ร้อนแล้วอะ โห อ๋อก็อุ่นๆโอเคสบายอยู่ โอเคก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ Oh my gosh โอเคเราจะแช่น้ำกันแล้วก็ เล่าต่อ คือกว่าเราจะมาได้เนี่ยคือลำบากมากแล้วก็อยากพูดเรื่องหนึ่งคือ เจ็บแสบมากกับราคาตั๋วเครื่องบินที่ดิ่งดาวลงเพราะว่าเราจองตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคม เราจองมาทั้งหมดรวมกระเป๋าแล้วก็ประมาณ 23,000 แต่ตอนนี้คือรวมทุกอย่างโรงแรมเดิม 15,000 จ้ะ ค่าเงินถูกลงด้วยจ้ะ แล้วฉันผู้แรกไปตั้งแต่ตอนนั้นคือ เรท 0.22 รายไม่เบาเลยนะน้อง เล่นกับพี่เลยนะ แต่ก็สนุกดีทุกคน ถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ก็ในอนาคตก็อยากจะพาเพื่อนๆแบบกลุ่มแฟชั่นมาแบบมากัน เพราะว่าแต่ว่าน่าจะเป็นโตเกียวหรือเปล่า เพราะว่า แต่ตรงนี้ก็ดีอยากเป็นประสบการณ์ที่ที่หนึ่งมาก เราชั้น 20 ก่อน ถ้า 20 เมื่อไหร่เราดูที่ภาวะเมื่อไหร่เจอกัน เป็นที่ที่เราเดินผ่านมาแล้ว มันเลิศเลยแหละ ไม่ได้จะพูดอะไรต่อละ ไม่รู้ ทุกคนจะชอบฟังหรือเปล่า แต่ก็มาแชร์ประสบการณ์ โอเค เดี๋ยวเราจะไป sleeping ในอ่างอาบน้ำละ จะเปิดเพลงฟัง เคลียร์สมองวันนี้กันเถอะ คือฉันเหมือนอะไรสักอย่าง เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ใครทำอ่ะ ไม่รู้นะ ฉันไม่รู้ว่าใครทำ เดี๋ยวลงไปเอาของให้เพื่อนแล้วก็ไปเอาน้ำให้ตัวเองกันนะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ตื่นมากินน้ำเลยจ้า เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนทุกคน คือถ้ามี DJI Osmo ก็คงดี มันมีตู้กดด้วย ไม่มีใครเลย ฉันเอาน้ำก่อน สักสาม อ่ะสองก็พอ สำหรับคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้ตอนเช้าตื่นมาจะได้เย็นๆ แล้วก็เพื่อนฝากยังว่าผม คือทุกคนมันก็ใช้ดีนะ ฉันชอบ เดี๋ยวมาผมเอาไปสองอันแล้วกัน เพราะว่าเพื่อนฉันผมเยอะ แล้วก็มันมี ฉันเมื่อตอนนั้นนะฉันตอนที่จำได้ป่าว่าพนักงานไม่ได้เวฟให้ฉันนะฉันก็เลย มาเวฟตรงนี้ อุ้ยไฟอัตโนมัติตกใจหมด อันนี้ก็จะเป็นตู้กดน้ำอุ้ยลืมเอาตังมาอีบ้า ลืมเอาตังมา อุ้ยอะไรอ่ะ ข้าวโพดเหรอ อาซาอิ เฮ้ยเหมือนชื่อเบียร์เลย เลิศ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 โอ้ยคิดถึงเพื่อนอ่ะอยากให้น้ำหนึ่งมาด้วยอ่ะอุ้ยอีโกกะใช้ได้ด้วย โอเค จำไว้ มาสำรวจ เหนื่อย วันแรกเหนื่อยหน่อยนะ7ทุกคนชอบไหมเราชอบนะ โอเค เดี๋ยวจะไปนอนจิกแล้ว อันนี้แวะมาแบบคืนแรกทักทาย พรุ่งนี้เจอกันเกียวโต เดี๋ยวรอดูลุคเลย อุ้ยห้ามพูดแล้ว บาย
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ทุกคนขอบคุณที่รับชมมาถึงจนจบก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนใน EP หน้าเราจะไปที่ไหนบ้างก็รอติดตามเลยเพราะแบบ มีหลายที่มากจะมัดรวมอยู่ในคลิปเดียวเลย คลิปนี้ก็เป็น feel แบบมา say hello ทุกคนก่อนเพราะมันเป็นคลิปแรกในช่องก็ สำหรับใครที่หลงเข้ามาก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยด้วยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะ ไว้คลิปต่อไปเราจะพัฒนาให้ดีขึ้น แล้วก็ ฝากทุกคนติดตามด้วยว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อ และ หลังจากนี้จะเป็นยังไงก่อนอายุ 20 จะเป็นยังไงเราจะมาบันทึกความทรงจำไปด้วยกัน
ทุกคนหาตั้งนานออกมาให้มาแต่งรูปก่อน โอเค อุ้ยสานฝันมาก อุ้ย